ปานคือเบิงสภาโจกล่ะครับพี่น้องเอ้ย มีทั้งมุกใบแดง มีทั้งมุกโอเค แปลว่าตกลงว่า <laughs> โอ้ย นั่งเบิ่งไปกะส่ำเบิ่งสภาโจกล่ะพี่น้องเอ้ย นะครับ นี่ แอดมินก็นั่งเบิ่งอยู่สภาน่ะ ประชุมสภาน่ะ แม่นว่าเพิ่นสิมีข้อมูลหยัง มันสิมาตรวจสอบทุจริตอิหยังลุงนะครับ บ่มีหยังเลย มีแต่ข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ในโซเชียลที่สำนักข่าวเพิ่นเขียนตัดต่อข้อความมาแล้วก็เขียนในเรื่องอะไรนะ เลี้ยงไก่ เลี้ยง ปลูกผักชีจังซี่นะ มีฮอดไปรถไฟลาวจังซี่ มีฮอดไปว่า อันอิหยังก็ล่ะ ประเทศลาวเขาเจริญกว่าไทยแล้วจังซี่ โอ้ บ่มีหยัง บ่มีเนื้อหาสาระหยังจักเม็ดครับ หาประโยชน์อันใดบ่มีจักเม็ด มีแต่ว่า โอ้ย นะ เอาข่าวอินเทอร์เน็ตเอามาอภิปรายว่าซั่น โอ้ย นั่งเบิ่งอยู่ แล้วก็อภิปรายซ้ำกันอีกซั่นเด้ ไอ้คนหนึ่งก็เอามาจากสำนักข่าวหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็เอามาจากสำนักข่าวหนึ่งจังซี่นะ ไอ้เสรีพิสุทธิ์นั่นนะ ก็เอาสำนักข่าวเลี้ยงกงเลี้ยงไก่เอามาอีกสำนักข่าวหนึ่ง ไอ้อิหยังก็ล่ะ ไอ้เศรษฐกิจใหม่นี่ก็เอามาอีกจากสำนักข่าวหนึ่ง ก็มาเว้า เว้าไปเว้ามา อภิปรายไปอภิปรายมา ลาออกจ้อย <laughs> โอ้ย อภิปรายยังไงให้ตัวเองต้องลาออก <laughs> เบิดน้ำยาอีหลีครับพี่น้องครับ เบิดน้ำยานะ บ่มีน้ำยาหยังเลยนะครับ เสรีพิสุทธิ์ก็มีแต่คำหยาบนะ บอกส้นตีน ผมให้ส้นตีนอย่างเดียวว่าซั่นนะ โอ้ บ่มีหยังเลยพี่น้องเอ๋ย แทนที่ว่าจะตรวจสอบอีหยังได้เป็นชิ้นเป็นอันนะ ดูหมอวรงค์เป็นตัวอย่างสิครับ เพิ่นยังตรวจสอบเรื่องรถไฟรางคู่เลยนะ คือบ่ตรวจสอบกันต่อ คือบ่หยิบเอามาพูดมาเว้าต่อ นั่นน่ะ เรื่องดาวเทียมหมู่นั่นน่ะ คือบ่เอามาเว้ามาพูดต่อ โอ้ย นี่แหละครับ นะ มันบ่กล้าเว้าดอก มันสิเข้าโตมันเองนะครับ ลุงตู่เนี่ย เวลาหมอวรงค์ตรวจสอบเนี่ย ลุงตู่แกยังรับลูกหน่อย ถ้ามันผิดปกติอะไรเนี่ย แกก็ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบ ไม่ใช่ว่าเฉยๆ นะ แต่เฉยๆ นี่ว่าไปอย่าง อันนี้ยังพอรับลูกหน่อยนะครับ เพราะว่าแกเนี่ยนะ ก็อาจจะดูไม่ทั่วถึง เส้นสนกลในมันเป็นอะไรยังไงนะครับ ก็มีแต่หมอวรงค์นี่แหละทำหน้าที่ดีกว่าฝ่ายค้านเบิดทุกคนเลยนั่นนะ <coughs> นะครับ โอ้ย เสียดาย เสียดาย <laughs> นะ สงสัยแกก็คงจะลาออกแล้วก็ไปหา คงรู้ว่าเลือกตั้งคราวหน้าคงจะรู้ว่าไปอยู่พรรคไหนแล้วล่ะนะครับ แต่คิดว่าคงไม่น่าจะได้กลับเข้ามาแล้วแหละ เพราะว่านะ คนเขารู้นิสัยรู้อะไรหมดแล้ว แอดมินก็บอกตามตรงว่าแอดมินก็เลือกนะ ไอ้เศรษฐกิจใหม่เนี่ย ตอนนั้นน่ะเลือกตั้งอ่ะ แอดมินก็เลือก แอดมินก็เชียร์นะ แต่นะครับ ตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มี มันยังไอ้พวกสามกีบมันยังไม่มี มันยังไม่แผลงฤทธิ์ออกมานะ นะครับ แต่มาตอนนี้แอดมินก็นะ ได้เห็นได้รู้อะไรหมดแล้วนะ ก็คงจะเลือกนะ เดินทางมันที่มันถูกต้องนะ ตอนนั้นมันยังไม่รู้นะ ว่ามันจะมีขบวนการล้มล้างไง นะครับ <coughs> หลายๆ คนก็คงยังไม่รู้หรอกว่ามันมีขบวนการล้มล้างอยู่นะ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้กันนะครับ ว่ามันจะ โอ้โห จะจาบจ้วงจะอะไรกันขนาดนี้นะ ฝ่ายค้านเออ <laughs> ฝ่ายค้าน ถ้าเป็นอย่างนี้นะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คนเขาเรียกว่าลุงตู่โชคดีที่มีฝ่ายค้านโง่ๆ แบบนี้ว่าซั่น <laughs> สงสัยสมัยหน้าก็คงอยู่กันอีกไปเรื่อยๆ นะครับ มีฝ่ายค้านแบบนี้นะฮะ โอ้ย ท่านผู้ชมคิดว่าจังไดนะครับ ฝ่ายค้านแบบนี้นะฮะ